ได้ถ่ายให้อัน คนไทยเบิ่ง ประเทศไทย ไว้บ้านเฮา
อยู่ที่สระบุรีนะคะเด้อ โอ้พี่มา
เราซื้อทุเรียนของฝาก
เออ
ใช่กินน้อง
นี่มีพุทรานี่
เอา ลูกนะครับผม ขาย
กระทันนี่นะ อ่าบ่กระทันหวานบ่ชิมก่อนได้บ่ บ่บักอย่างนี่บ่ อ๋ออันนี้พุทราน่ะ
อันนี้คือซานี่
เอออันพุทราน่ะ
เอากี่วะ
บักกระทันนี่ ชิมมันก่อนเบิ่งกัดกัดเบิ่งสิกินนำ หวานบ่ หวานอยู่บ่
เอากินเลยนะถ้าติดใจอ่ะ
เอากี่
ไซส์ไซส์ใหญ่เลย
บ่หวาน
เอาดูนี่ มันเล็กใหญ่
อะไรวะโลคะ
ไม่ได้เห็นว่าน้ำโคกกูไม่ได้กิน
น้ำก๊กนี่นะโน่นโน่น
เนี่ยนะ ก็พูดถึงว่านะ
โลละห้าสิบนะ เออ
นี่เคย ของมากเหรอไปเอา ไปตรวจเบาหวานขึ้นสามร้อยกว่าไปไม่กล้าเลย
เป็นเบาหวานไง
เป็นเบาหวานไม่ได้เป็นนะแต่ว่า
กลัว
เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงก็เลยถอยถอยก่อน
หวาน
นี่หนึ่งโลนะครับ ครับได้ครับได้
เบาหวานขึ้นเสี่ยงค่ะ
สามร้อยกว่าแล้ว
ได้แล้ว
เพราะว่าอะไร มันออกมาหวานหวาน
ดับดับขึ้นมาสามร้อยกว่า
เนี่ย โอ้บาทเท่านี้ ความงามความสวยความ อลังการนั่นให้มันเห็นรู้จัก
ตอนนี้ถึงวัดหลวงปู่โตนะครับ จังหวัดโคราช วัดที่สรพงษ์ดาราสรพงษ์เป็นคนสร้าง เป็นองค์พระที่ใหญ่ที่สุดในโลก อลังการเรื่องนี้เดียวอันสรพงษ์มันเย็น เห็นว่าท่านเลี้ยวเสียเสียก่อน
ฉันเรียกใช่ไหม
ท่านเลี้ยวนี่
ยังเสร็จเดี๋ยวก่อน
เออพวกเราเคยเจ้าเฮ็ดงามเลย ได้ยินแต่อัน ตายไปก็ได้เกิดเป็นเทวดาทางสรพงษ์เนี่ย ใส่ห้องจอดรถนี่เนาะ
ที่นี่วัดหลวงปู่โตนครราชสีมา เป็นวัดที่สรพงษ์มา สร้าง แต่ยังไม่เสร็จ โอ้สวยสวย อากาศร่มรื่นดีนะ
ลืมลืมไปเช็คเอาท์เท่านี้
ฮะ
ลืมไปเช็คเอาท์
โอ้
โรงแรม เขาเลยบอกว่าโอนค่ามาจำให้เขานะเขาจะแจ้งความนี้
เอาจากไหนในวันนี้ เราจะได้ไหม
เดี๋ยวผมจะโอนอันนี้เลย บอกว่าแล้วว่าเขา จะเอาตัวไปที่คอ ว่าผมจะไม่เคยไปนับอันนี้นี่เลยอ่ะ เอาเอาเดี๋ยวผมจะโอนนี้
นี่คืออำเภอเมืองขอนแก่นนะค่ะเด้อ พอแล้วขอนแก่น มีเม็ดมีเม็ดดำโนส
เนี่ย
อ่า
แดนจริต
แก่นขอนแก่นจิต <laughs> รถติดเด้อพี่น้องเอ้ยขอนแก่นนี่
นักกรุงเทพอยู่แล้ว
<laughs> ติดนักก็อยู่กรุงเทพอยู่ อยู่ขอนแก่นนี่รถติดคือกรุงเทพอยู่เด้อครับเด้อ รถติดอยู่ขอนแก่นนี่ก็ได้ นะเซ็นทรัลนี่ โอ้ตลาดบ้านดุงเด้อพี่น้องนี่ สวัสดีครับ มีเนื้อมีหมู แบบทุกอย่างเลย นี่ก็ทะเล ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยดูข้ายิ้มหน่อย
กุ้งมันอันนี้ ไอ้นี่นี่
กุ้งแม่น้ำ ได้
กำลังเดินทางมา
ได้
นี่แหละร้านแม่ไก่ใจ
เออ
นี่แหละ เดินเชิญค่ะตามได้นะคะรถก็ได้ค่ะปักปักแล้วรถก็ได้ไม่เป็นไร ขอให้ถูกใจ
เอายังไงรถมาอยากกินตรงนี้ เออโอ้ยไป โอ้ เอายังไงนี่นาๆมันเนี่ยพักไปยังไง อ่าเราถูกใจแล้วลูก เราได้จะมาโอ้ยอยากกินหอมแม่ค้าคนนั้นนี้เลยว่า กล้องเขาสิใช้ได้บ่ล่ะบัดนี้ มันจะบ่ได้ซื้อกล้องมาอีก เดี๋ยวเอากล้องนึงเด้อ
กล้องนี่ต้องได้ซื้อบ่หรือว่าได้แถม
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคสัตว์ โอ้ โอ้สมพรว่าเจ้าก็มีลูกสาวงามแต่แม่
เออใช่บ่ ลูกสาวใช่บ่
เดี๋ยวโอ้ยอย่าเป็นไปบอกพื้นเราตัวนี้
เนาะอย่าไปบอกพื้นให้ฟัง เนาะเมืองเราก็ยังบ่ทันเลยเนาะ ครับ
กาดนั้นนี่
ขายกันเงินกันแล้วอากาศนี่นะ
ได้เงินก็ได้แต่ยังบ่ได้หลาย มีบาทเป็นไงเอาผู้ละบาทมาเข้าใจว่า
ซอยจูซอยจู
ครับผมเอาเลย
เด้อพี่น้องเด้อเด้อพี่น้องเด้อซอยจุเด้อ ไม่ไม่สด
เบียร์เขาเนี่ยเบียร์เขาเนี่ยเอามากินสิไป
เด็กคือบ่าวเฒ่าเนาะ
เอาไปกินแล้วนะ
ซอยจุซอยจุพี่น้องซอยจุ
เอา
เอาละวะ
เนี่ย
เด้อพี่น้องเด้อเด้อคำยังไงเด้อ อืม ชอบ
เจ้ามาจะเลยเฮ็ดมาเด้อคันบ่พอบอก